เพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมเคยเอาไปร้องบ่อยมากครับ ตามงานต่างๆ หลายครั้งแล้วครับ ถ้าใครที่ติดตามผมมาดีเนี่ย ผมเคยไปร้องตั้งแต่มินิคอน ครั้งแรกเลย ร้องมาเรื่อยๆ กี่ครั้งแล้วผมจำไม่ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมร้องนี่ผมไม่เบื่อนะฮะ เพราะว่าผมได้ร้องให้กับคนที่ผมรักฟังทุกคนนะฮะ ไม่รู้ยังจำได้กันไหมจำได้กันไหมไม่รู้ มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา ได้พบกัน
เก็บเพลงรักนี้ให้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต
ฝากให้เธอ
ทั้งหมดไว้
หมดดวงใจ
โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
พี่ป๊อดครับ กาลและเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไป อาจจะทำให้หัวใจใครหมุนตาม
แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนหมุนไปยังไง ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้งและยังคงตรึงในหัวใจ นานแค่ไหนก็เหมือนเก่าเหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ความรักฉันรักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้
โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี ฉันขอใช้ช่วงเวลา ฉันขอใช้ไปกับเธอ ไปกับเธอ เธอคนนี้
ว้าว
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับและได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกและขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร ฉันมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชี
ฝากให้เธอ
วิต ทั้งหมดไว้
หมดดวงใจ
โดยไม่มีวันทวงกลับคืนฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับเธอเพียงผู้ เดียว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆกับพี่ป๊อดอีกทีฮะ ป๊อดครับ
ขอบคุณมาก
ขอจับมือหน่อยได้ไหมฮะ จับมือมันน้อยไปผมขอกอดพี่ทีหนึ่งฮะ
ขอบคุณมากครับ
ผมเอาเพลงพี่ไปร้องบ่อยมากพี่รู้ไหมฮะ
ขอบ้างไหมฮะ
ก็กะจะมาขอครั้งนี้แหละ
โอเคครับ
ขอทีเดียวรวบยอดนะฮะเอาเป็นว่า
ครับยินดีมากครับยินดีครับยินดี
โอ้โหผมรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตเลยครับที่วันนี้คอนเสิร์ตเดี่ยวมีพี่ป๊อดนะฮะศิลปินระดับประเทศนะฮะได้กระทบไหล่ศิลปินระดับประเทศเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ผมขอยกเวทีนี้กับพี่ป๊อดเลยดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนดูเข้ามาดูพี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ขอบคุณสำหรับป้ายไฟที่ทำมาให้ ทุกป้ายนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับเตรียมมาให้ผมใช่ไหมฮะขอบคุณมากครับ ครับผม โอ้ ป้ายของผมเองครับ ผมอาจจะเกิดในยุคก่อนจะมีป้ายนะฮะ แต่ดีใจที่ถึงวันหนึ่งก็ได้ร่วมสมัยกับการใช้ป้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากเลยครับ มีอีกสักเพลงหนึ่งที่อยากจะร้องกับน้องเขานะครับ เพราะเชื่อว่าวันนี้จะต้องเป็น วันที่ดีและก็เป็น ช่วงที่ดีที่สุดของต้นนะครับ เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจวันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆนะ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็น แค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟังว่าฉันนั้นคิดถึง ทุกๆสิ่ง นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
สุดยอดฉันไม่ได้มีเธออยู่ข้างเหมือนวันที่เราเคยเดิน
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ แม้ เพราะเธอแม้ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
โห
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังพี่ป๊อดธนชัย